ต่อกันยาวๆ เสียทอสต่อสัญญาเจมส์ เมาท์ เจ็ด ปี แมนยูเล็งยืมพูลิซิชเสริมรุก เอเมอร์สันใกล้ซบค้อน แอบมีลุ้นเดยองเบาๆ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับ วันนี้เรามาอัปเดตข่าวเชลซีกันแบบจัดหนักจัดเต็มกันเลยแล้วกันเนาะ แต่ก่อนจะไปเริ่มอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์สำหรับวิดีโอนี้ด้วยนะครับ โอเค มาเริ่มที่ข่าวแรกกันเลยนะครับ มีการรายงานนะครับจากเอ่อเทเลฟุตบอลนะครับผมว่าตอนนี้เนี่ยทอดโบลี่นะครับกำลังจะต่อสัญญาเมสันเมาท์แล้วก็ reece james นะครับไปอีก หก ปี บวกกับ add-on อีก หนึ่ง ปี รวมกันแล้วเป็น เจ็ด ปีเลยนะครับ จริงๆเนี่ยการต่อสัญญาแบบนี้มันเกิดขึ้นในเมเจอร์ลีกฟุตบอลนะครับผมสำหรับเอ่อเด็กที่อายุ ยี่สิบ ขึ้นไปประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ปีขึ้นไปอย่างเงี้ยครับก็จะมีการเซ็นสัญญาระยะยาวนะครับก็คือ หก ปีถึง เจ็ด ปีนะครับก็อยู่กันยาวๆนะครับเอาให้ตามรายงานบอกว่าอยู่จนพ้นช่วง ยี่สิบ ไปเลยนะครับ <laughs> หมายถึงว่าแบบเออไปไปหมดสัญญากันอีกทีก็คือแบบช่วงขึ้นเลขสามไปแล้วอะเนาะและตัวท็อปโบลี่เนี่ยก็มีความตั้งใจจะใช้ contract ในรูปแบบนี้กับผู้เล่นที่อายุอยู่ใน range ประมาณนี้นะครับ ยี่สิบ ยี่สิบ ต้นๆอย่างเงี้ยเซ็นยาวไปจนประมาณถึงอายุ สามสิบ เลยนะครับเวลลี่โฟฟาน่าหรือแม้กระทั่งแอนโทนีกอร์ดอนเนี่ยก็เอ่อมี plan ที่จะใช้ contract แบบนี้เหมือนกัน มาต่อกันที่ข่าวที่สองนะครับจาก The Athletic ยู เค นะครับรายงานโดย Andy Mitten นะครับรายงานว่า แมนยูนะครับต้องการจะขอยืมคริสเตียนพูลิซิชเนี่ยเข้าไปเสริมแนวรุกให้กับทีมของอีริกเทนฮากนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นข่าวลือหรือเปล่านะครับแต่คิดว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นจริงเนาะเพราะว่าถ้าอย่างนั้นก็อาจจะเป็นการยื่นหอกให้กับทีมคู่แข่งร่วมลีกก็เป็นได้นะครับเดี๋ยวลองดูกันไปอีกสักพักนึงแล้วกันเดี๋ยวถ้ามีข่าวอะไรเดี๋ยวจะมาอัปเดตข่าวนี้ให้ฟังต่อนะครับข่าวต่อไปจากนิซ่าคินเซล่านะครับผมรายงานว่าดีลของเอเมอร์สันพาลเมรี่เนี่ยที่ตกลงกับเวสต์แฮมอยู่เนี่ยใกล้ยุติแล้วนะครับยุติในที่นี้หมายถึงว่าไม่ไม่ขอซื้อแล้วนะครับผมน่าจะเกิดจากว่าค่าตัวแล้วก็ add-on รายละเอียดต่างๆเนี่ยมันไม่ลงตัวเนาะก็ทำให้ขายไม่ออกนะครับผมเอเมอร์สันก็อาจจะต้องมารอดูว่าแบบอาจจะเป็นรูปแบบของการยืมหรือเปล่าหรือว่าสุดท้ายอ่ะจะได้เกิดการย้ายขึ้นไหมเดี๋ยวเรามารอลุ้นแทนเอเมอร์สันกันหน่อยละกันนะครับข่าวต่อไปจากลุยส์มิเกลซานของสปอร์ตนะครับตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ของแฟรงกี้เดยองเนี่ยแมนยูอ่ะได้ถอนตัวถอนจากดีลนี้ไปแล้วนะครับก็คือเหลือเชลซีเนี่ยที่ยังเป็นตายอยู่อยู่นะครับว่า สถานการณ์ตอนนี้จะเป็นยังไงถ้านักเตะตัดสินใจย้ายเนี่ย เชลซีก็จะรีบเสียบเข้าไปในทันทีเลยนะครับสำหรับดีลนี้เนาะแล้วก็ มีรายงานเพิ่มอีกนะครับว่า ถ้าแฟรงกี้เดยองเนี่ยย้ายเข้ามาเนี่ยก็อาจจะต้องปล่อยโควาซิชไปนะครับ จริงๆ ผมไม่อยากให้ปล่อยโควาซิชเนาะเพราะจริงๆถ้าตอนที่เขาเล่นดีเนี่ยก็ระดับท็อปของทีมเลยนะครับแต่ก็ช่วงหลังๆเนี่ยจริงๆ อาการบาดเจ็บเนี่ยถามหาบ่อยนะทั้งโควาซิชแล้วก็เอ็นโกโลก็องเต้นะครับการที่มีแฟรงกี้เดยองเข้ามาหรือจริงๆมีมิดฟิลด์เข้ามาเพิ่มสักคนเนี่ยอาจจะทำให้ squad depth ของ เชลซีเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นก็ได้นะครับ และดีลนี้ก็เป็นดีลที่ทั้งโบลี่แล้วก็ทูเคิลเนี่ยอยากได้เนาะเดี๋ยวมาติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับจริงๆก็ยังมีเวลาอีกประมาณ ประมาณไม่ถึง <laughs> ไม่ถึงสิบวันนะเนาะ ท่าทีของเดยองจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาลองติดตามกันนะครับ โอเคผมแถมให้อีกประมาณสองข่าวเนาะ ก็ตอนนี้นะครับวิลเลียนเนี่ยอยู่ที่ลอนดอนแล้วนะครับกำลังจะตกลงเป็นผู้เล่นคนใหม่ของฟูแล่มนะครับผม ตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ของ contract เนี่ยสัญญาเนี่ยยังไม่ลงตัวแต่คิดว่าไม่นานนะครับน่าจะมีการเปิดตัวของวิลเลียนนะครับเป็นผู้เล่นใหม่ของฟูแล่มนะครับ อัปเดตต่อจากเมื่อวานนะครับของเซซาเล่คาซาเดนะครับตอนตอนนี้เนี่ย เครื่อง land แล้วนะครับเครื่องบินมาถึงที่ ลอนดอนแล้วเรียบร้อยนะครับน่าจะเตรียมเปิดตัวเป็นผู้เล่นของเชลซีในอีกไม่นานนะครับผมก็อย่างที่บอกไปค่าตัวก็คือรวมกันอยู่ที่ประมาณสิบเจ็ดล้านปอนด์นะครับผมก็ เป็นค่าตัว ของเด็กอายุสิบเก้านะครับผมเขาบอกว่าเป็น New แฟรงค์แลมพาร์ดเนาะเดี๋ยวไว้ผมมาอัปเดต หรือไว้ผมมาเล่าทำคลิปเล่าเรื่องเซซาเล่คาซาเดให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้นะครับผมขอบคุณมากที่ติดตามนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับ Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ จะมีอะไรมาอัปเดตเดี๋ยวติดตามกันในคลิปต่อไปนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ